คืออันนี้คือเป็นผ้าอัตลักษณ์ของป่าตองนะคะเรียกสั้นๆว่าทางกล้วยซึ่งเราได้ร่วมความคิดกับคณะอาจารย์มหาราชภัฏภูเก็ตนะคะแล้วก็ได้มาออกมาเป็นรูปเป็นร่างว่าอย่างนี้สรุปกันได้คือเป็นเป็นของอัตลักษณ์ของป่าตองเรียกว่าสั้นๆว่าทางกล้วยนะคะ เอาเราทำผ้าออกมาแล้วเนี่ยผ้าของเราก็ขายได้ค่ะขายได้เรื่อยๆทีนี้เราก็ต้องคิดจะต่อยอดอะค่ะก็ได้ครูปิวอะค่ะเป็นคนคิดว่าเออเราจะนำผ้านี้มาต่อยอดเช่นเราทำเป็นหมวกนะคะพวงกุญแจ นะคะแล้วก็กระเป๋าเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะต่อยอดให้ผ้าของเราอะคนรู้จักมากขึ้นนอกจากเรามาตัดเป็นชุดแล้วอะค่ะ สีดั้งเดิมสีที่เราทำมาเป็นชิ้นได้ก็คือสีเขียวหรือคือหรือสีใบตองอะค่ะสีใบตองอ่อนๆ เมื่อเราเมื่อเราทำผลิตภัณฑ์ของเราออกมาแล้วนะคะตอนนี้ ผลิตภัณฑ์ของเรามีหลายอย่างแต่ช่องทางที่เราจะออกตอนนี้ค่ะคือเรามาขายในเวลาที่ว่าตอนนี้เราลงไลน์ด้วยนะคะว่าเรามีผลิตภัณฑ์ที่ขายในราคาไม่แพงอย่างเช่นหมอนนะคะลูกละสามร้อยห้าสิบบาทถ้าซื้อสองลูกก็หกร้อยนะคะกระเป๋าใบละสามร้อยเก้าสิบถ้าหลายใบเราก็จะลดให้นะคะอย่างพวงกุญแจเนี่ยสี่สิบเก้าบาทถ้าซื้อเป็นร้อยเป็นพันเราก็จะลดให้นะคะ มาป่าตองนอกจากทะเลสวย ยังมากด้วยอัตลักษณ์น่าค้นหาอีกทั้งผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาเชิญท่านมาเรียนรู้วิถีชุมชนคนป่าตอง